กราบนึกถึง กุณป้อกุณแม่ของเฮาเน้อ กราบนึกถึงกุณครูบาอาจารย์ กราบพระเรียบร้อย ต่อนนี้ไปกะเจิญ ญาติโยม ได้ฮับปอน สัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสะนิจจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวะทันติ อายุวันโนสุขัง ปะลัง เอาแล้ว สบายอกสบายใจ ม่วนอกม่วนใจโล่งอกโล่งใจ ได้ ไหว้พระ ได้ฮับปอน ก็สบายอกสบายใจม่วนอกม่วนใจโล่งอกโล่งใจถึงเวลากะ ตื่นเจ้าขึ้นมา ได้ฟังธรรมะ ส่งความปรารถนาดี ส่งกำลังใจ ไปถึงญาติโยมท่านผู้ฟัง ที่อยู่ที่บ้าน บ่ว่าจะนอนบ่ว่าจะนั่งบ่ว่าทำงาน บางท่านนี่ ตื่นเจ้ามาก็ได้การได้งาน ทำงานไปตุย ฟังรายการธรรมะไปตุย เป็นกู้เป็นกิม สิ่งตั้งหลาย ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มีความเปลี่ยนแปลง เป็นไปต่างๆมันก็ต้องเป็นนั้นเป็นอย่างนั้น เป็นธรรมดา เพราะมันอยู่ในกฎธรรมชาติอย่างนั้น บ่มีภัยที่จะแก้ไขได้ แต่ที่มันเป็นปัญหาก็เพราะว่า ในเวลาที่มัน เปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาตินั้น มันก็มาเบียดเบียนจิตใจของเฮาไปด้วย เพราะอะหยัง เพราะว่าเฮา เข้าไปอยู่ ในใต้อิทธิพลความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินั้นโดย ฉะนั้น เมื่อสิ่งเหล่านั้น เปลี่ยนแปลงไปอย่างใด ใจของเฮาก็เปลี่ยนแปลงไปตวย เมื่อมันมีอันเปลี่ยนไป ใจของเฮาก็ถูกบีบคั้น ทำให้บ่สบาย แต่บ่กองเฮาฮู้เต้าตันถึงธรรมดาข้อนี้แล้ว ตามกฎธรรมชาติ ธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติอย่างนั้น สิ่งตั้งหลายก็เป็นธรรมชาติเป็นไปตามกฎธรรมชาติเป็นธรรมดา เนี่ยอย่างเฮาต้องเอาใจของเฮา ไปให้กฎธรรมชาติตัวนี้บีบคั้น เฮาก็วางใจของเฮาได้ ความทุกข์ที่มีในธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติไป ใจของเฮาก็บ่ต้องทุกข์ไปด้วย ตอนเนี้ยญาติโยม ที่ท่านเปิ้นฮ้องว่า มีใจเป็นอิสระจิตอิสระ จนกระทั่งว่า แม้แต่ทุกข์ที่มีในกฎธรรมชาติ ก็บ่สามารถเบียดเบียนบีบคั้นใจเฮาไปได้ใจเฮาก็จะเป็นอิสรภาพ ที่เปิ้นฮ้องว่าวิมุตติ เมื่อเฮาพัฒนาใจเฮามาถึงตัดนี้ขั้นนี้ เฮาจะแยกได้ระหว่าง ปฏิบัติต่อสิ่งภายนอก กับการเป็นอยู่ <coughs> ขออภัย กับการเป็นอยู่ของจิตใจภายในของเฮา สำหรับสิ่งที่ตั้งหลายภายนอก ก็ยกให้เป็นภาระของปัญญา ที่จะศึกษาเรียนรู้ที่จะไปจัดการกับมัน ถึงขั้นหาเหตุปัจจัยตามธรรมชาติ ให้ได้ผลดีที่สุด ส่วนภายในจิตใจ ก็คงอยู่อย่างอิสระพร้อมกับความสุขความสุขจากความเป็นอิสระเข้าถึงขั้นวิมุตติคือความหลุดพ้น ที่มีปัญญาฮู้เต้าตันพร้อม เป็นความสุขที่สำคัญ บักกองมาถึงสุขขั้นนี้แล้ว เฮาก็บ่ต้องไปเปิ่งอาศัยสิ่งอื่นต่อไป บ่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรม มันจะกลายเป็นความสุขที่เต็มไปอยู่ในใจของเฮานี่ แล้วเป็นสุขที่ ประจำตลอดเวลา เป็นปัจจุบัน ความสุขที่เฮานึกถึง หรือว่าเฮาใฝ่ฝันกันอยู่นี่ ก็จะเป็นความสุข ที่อยู่ในอนาคต คือเป็นความสุขที่หวังอยู่ตั้งหน้า แล้วก็อิงอาศัยสิ่งอื่น แต่บ่กองมีปัญหาฮู้เต้าตันความจริงแล้วจะเกิดความสุขที่อยู่ในตัวเป็นประจำแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลาเป็นปัจจุบันทุกขณะ กลายเป็นว่าความสุข เป็นชีวิตจิตใจของเฮา บ่กองมาถึงตอนนี้ ก็บ่ต้องไปเสาะหาความสุขอะหยังแถม ถ้ามีมา อะหยังมาเสริมความสุขเพิ่มเติม เฮาก็มีความสุขเป็นส่วนแถม แล้วเฮาก็มีสิทธิ์เลือกตามสบายว่าเฮาจะเอาสุขอย่างนั้นก็ บ่มีปัญหา แล้วเมื่อสุขแถมนั่นบ่มีเฮาก็บ่เป็นหยัง เฮาก็สุขอยู่ได้ตลอดเวลา ตอนนี้เปิ้นฮ้องว่า บ่มีอะหยังก็ทำเพื่อตัวเอง พลังงานชีวิตที่เหลืออยู่ ก็ยกให้เป็นประโยชน์แก่โลกไปอันเนี้ย เป็นสุขที่สมบูรณ์ แล้วก็เป็นชีวิตที่สมบูรณ์ไปโดย ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ วันนี้นี่คงจะได้ อู้ถึง ตึกเพียงเตยอี้เนาะ เพราะว่ามีเวลา อยู่ถึงเวลาตีสามเกิ่ง ตอนนี้เวลา ตีสาม กับสาวสองนาที เหลือเวลาแถมแปดนาที กำเดียวจะ เชื่อมสัญญาณ วันนี้เป็นรายการมรดกธรรมเมือง แสดงธรรม ดำเนินรายการโดย พระครูสังฆรักษ์ธนอัตรรัตนสิริ วัดหริการาม ตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จึงท่านจะดำเนินรายการ เป็นประจำทุกวันพุธ เวลา ตีสามครึ่ง จนถึงเวลาตีสี่กับ ห้าสิบหกนาทีก็ ร่วม สองชั่วโมงเนาะเกือบสองชั่วโมงชั่วโมงปลายแก่ๆเป็นประจำทุกวันพุธ พุธที่แล้วท่านก็เตรียมตัวละแต่ว่าอินเทอร์เน็ตอาตมาบดี อินเทอร์เน็ตที่ปากตังเจริญเนี่ยปุดที่แล้วนี่ บดีสักคำเชื่อมอันยังก็บ่ได้ หมุนจนจน โหญาติโยมทั้งหลาย เวลา เอ่อ ญาติโยมตั้งใจใครฟังอันยังแล้วก็ เทคโนโลยีบ่เป็นใจนี่มันก็ยุ่งเหมือนกันนะเนาะ ที่เราได้ยินได้ฟังกันถึงวันถึงวันนี้ก็เพราะว่าใจสัญญาณอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตส่งไป ไปถึงบ้านญาติโยมสถานีแต่ละจุดแต่ละที่แต่ละแห่งเปิ้นก็ รับสัญญาณ แล้วก็กระจายเสียง ไปสู่ญาติโยมผู้ฟังทางบ้าน เฮาตื่นเจ้านี่ก็เหมือนเฮามาสร้างบารมีกันเนาะ ญาติโยมบางท่านก็ตื่นมาจับเวลานี่พอดี บางท่านก็ตื่นก่อน บางท่านก็ตื่นมาจับเวลา ได้ไหว้พระด้วยกัน ไหว้พระแล้วก็นอนฟังนอนฟังก็ม่อยหลับไป ขวายไม่แหมน้อยก็ตื่นมาฟังแถมเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าลองบ่ได้มีเสียงอะไรอย่างอู้ ก็กระวนกระวายแหมะ ถามแหมะเออวันนี้ยังมีไผมาอู้วันนี้ยังมีรายการ แต่ถ้ามีรายการก็เราก็ฟังไปเปิดละไว้นี่ ทำงานอย่างอื่นไป เอาเอารายการนี้เป็นกู้เนาะญาติโยมทั้งหลายก็ได้ นอนฟังรับไป ช่วงเวลานี้มันมันเป็นเวลาหลับอย่าเนาะ เออเป็นเวลานอน เฮาตื่นเจ้าขึ้นมาเนี่ยมันมันเป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่งนะญาติโยม ถ้าว่าเฮาเปิดวิทยุฟังไปแล้วเฮาก็ลวดหลับไปนะหลับฟังไปตัวมัน มันก็มีความสุขอย่างหนึ่ง เหมือนเฮา เกิ่งหลับเกิ่งตื่นน่ะ บางทีก็ฝันไปตัว เหมือนว่าอาตมา มานั่งอู้ญาติโยมเขาอย่า เวลาเฮาฝันเฮาเอาหูเฮาฟังวิทยุไปหรอ มันก็ไปอะกำนั้น จิตก็ไปเนาะ เวลา แม่เจ้าอย่าดีแล้วญาติโยมเนาะ เฮาบ่ต้องไปเนี่ยการทำงานอย่างอื่นหรอก ไปทำอย่างอื่นมันก็ถึงทำได้อะมันเจ้าอยู่อะนะญาติโยมทั้งหลายมันเจ้าอยู่เฮาก็ทำได้เตี้ย เฮาก็มาฟังธรรมะกันนี่ฮะ เปิดวิทยุฟังรายการธรรมะ เป็นเวลาที่พอดีพอดีเนี่ยช่วงเวลานี้ บางท่านเปิ้นตื่นกันมา กูเจ้าโลโล บางคนนี่ ตึงเวลาก็ตึงจับละ ตีสามบางคนก็ตีสองเกิ่ง อ่าตีสองเกิ่งนี่ตื่นมาก็ทำภาระธุระส่วนตัว ตีสามก็เปิดวิทยุฟังบางคนก็เปิดรอท่าละ เออเป็นความดีใจ เนาะ เมื่อเก่าก่อนนี่เวลานี้เฮาล่ำมีลุรายการสด อันเนี้ยโอ้ดีละ อ่าได้มาได้ยินได้ฟังกันจัดรายการสด เวลาอื่นเขาก็ไปทำงานอย่างอื่นไป ขวายมาก็ทำภารกิจอย่างอื่นไป แต่เมื่อเจ้านี่มันสะดวกสบายดี มันโล่งดี เนาะญาติโยม กำเดียวอาตมาภาพก็จะได้ พัก ลารายการ เกริ่นนำเข้ารายการ ก็ขอบคุณสถานีวิทยุ ทุกคลื่นทุกที่ทุกแห่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ จุดห้าศูนย์ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและ วัฒนธรรม ท่านอาจารย์พระสมุวิสุวัตวรกิจโจ เจ้าอาวาสวัดฝายหิน ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่โอ้ ท่านพระครู สมุวิสุวัตนี่ท่านก็สละเวลาได้เน้อเนาะเพราะสถานีนี่เปิ้นเปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถึงเวลาเปิ้นกะ เกาะสัญญาณเชื่อมสัญญาณ อ่า เดี๋ยวก็พักผ่อนน้อยเหมือนกันเน้อท่านอาจารย์สมุวิสุวัตนี่นะ อ่าเนี่ยใจของคนทำงานเนาะถึงเวลาก็ได้ฟังกัน บางสถานีเปิ้นก็ตั้งระบบเป็นอัตโนมัติ อ่าถึงเวลาตีสามเป๊ะ สัญญาณนั้นก็เชื่อม อย่างเมืองฝางนี่เปิ้นก็ตั้งเป็นระบบอัตโนมัติ อย่างอาตมาเขาที่ห้วยตองซักนี่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า นี่ตั้งอัตโนมัติเลย ถึงเวลา ก็เปิดแอร์คนเดียวมันก็เน็ตเหมือนกันเนอะเทคโนโลยีนะ เปิดแอร์คนเดียวเปิดคอมคนเดียวเครื่องส่งเปิดเองหมดเลยปุ๊บปั๊บปั๊บ ก็เดี๋ยวเสียงออกไปละตีสองปลาย แม่แจ่มก็เหมือนกันแม่แจ่มนี่ก็ไปตั้งระบบไว้ ก็ฟังกันไปเนาะญาติโยมท่านสาธุชนตอนนี้ สัญญาณท่านพระครู สังฆลักษณ์ธนอัตรัตนสิริ มาแล้วก็จะ เชื่อมสัญญาณไปที่วัดหริการาม สันมณะต้นธงเลยเนาะ ญาติโยมได้ยินได้ฟังกันอาตมาก็จะมาปะญาติโยมแห่มกรรมกับ ตีห้าปุ่นนะ ตีห้านี่ก็ ถ้าเป็นร้อยสี่นี่ก็จะเป็นท่านอนาลัยอนาลโยวันใดท่านติดธุระ ท่านพระครูสมุเปิ้นก็เกาะสัญญาณเตียตมาออก วันใดท่านสะดวกเข้ารายการ ญาติโยมก็ได้ยินได้ฟังที่ร้อยสี่ ส่วนตังในเวียงถ้าจะฟัง ก็ที่ร้อยหนึ่งจุดเจ็ดห้าน่านฟ้าเรดิโอช่วงตีห้าเป็นต้นไป แล้วก็หลายคลื่นเนาะ ในเครือข่ายคลื่นสีขาว ตอนนี้สัญญาณท่านพร้อมแล้วตัดสัญญาณไป รายการมรดกธรรมล้านนา ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปขอเจริญพร